สวัสดีครับ ผมวสินทร์จาก duck group นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของธุรกิจของบริษัท duck group ของเรานะครับ รวมไปถึงคำถามต่างๆนะฮะซึ่งรวบรวมมาจากลูกค้าของเราหลาย ๆ ท่านนะครับ โดยที่ผู้ที่จะมาตอบคำถามวันนี้นะคือคุณชานะครับ ซึ่งเป็น CEO ของบริษัท duck group ของเรานั่นเองครับ สวัสดีครับคุณชา
สวัสดีครับ
สำหรับคำถามแรกนะครับ ที่เราจะมาถามกับคุณชานะครับคืออยากจะทราบที่มาที่ไป
ครับ
ว่าของบริษัท duck group ของเรานะครับ ว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
โอเคได้ครับก็ duck group นะฮะเราหลักๆเราทำ ธุรกิจเกี่ยวกับค้าปลีกอัตโนมัตินะฮะก็มีอย่างแรกเลยนะฮะคือ1ร้านสะดวกซักนะครับผมอย่างที่2นะฮะเครื่องจำหน่ายอัตโนมัติหรือที่พวกเราเรียกติดปากกันก็คือเครื่อง vending machine นะฮะอย่างที่3นะฮะเครื่องแลกเหรียญแล้วก็เครื่องขายน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าอัตโนมัตินะครับส่วนที่4นะฮะก็คือเครื่องรับชำระเงินผ่านการสแกน QR code สำหรับเครื่อง จำหน่ายอัตโนมัติต่างๆซึ่งยุคนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญเลยขาดไม่ได้นะฮะก็คือการงานบริการนะฮะก็คือการดูแลหลังการขายต่างๆนะฮะของทางบริษัทครับ
ก็เท่าที่ฟังมาครับคุณชาก็อยากจะรู้ ว่าทำไมบริษัทของเราอ่ะถึงโฟกัสเกี่ยวกับพวกสินค้าที่เป็นเครื่องอัตโนมัติทั้งหมดเลย
ครับครับ ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่ายุคนี้ เวลาของทุกคนนี่มีค่ามากเลยนะฮะยิ่งทุกวันนี้คือเป็นประเทศเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ 100% แล้วนะฮะคือเครื่องจำหน่ายอัตโนมัติเนี่ย ทำหน้าที่ที่มา แทนกำลังคนนะฮะหรือว่ามาช่วยแบ่งเบาภาระของคนนะฮะให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะฮะในมิติของการใช้บริการนะฮะ อย่างที่สองมิติของผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะนะฮะคือธุรกิจ ค้าปลีกอัตโนมัติเนี่ยเขามีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งนะฮะคือ บริหารจัดการง่ายฮะเพราะว่าเขาสามารถทำ เงินให้กับเจ้าของเนี่ยได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่เขาไม่บ่นสักคำนะฮะโดยที่เจ้าของเนี่ยสามารถที่จะมีเวลาที่จะอาจจะทำอย่างอื่นนะฮะหรือว่าจะท่องเที่ยวหรือมีเวลาให้กับครอบครัวโดยที่เครื่องยังสามารถทำเงินให้กับเจ้าของธุรกิจเนี่ยอยู่ 24 ชั่วโมงนะฮะธุรกิจนี้จึงมีเสน่ห์และเราจึงมุ่งมั่นว่าธุรกิจนี้แหละที่จะทำให้ชีวิตผู้คนเนี่ยดีขึ้นในขณะเดียวกันคนที่ลงทุนเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนแล้วก็มี ธุรกิจหรือมีชีวิตที่ดีเช่นเดียวกันครับ
แล้วก็คุณชาพอจะอธิบายเหตุผลได้ไหมครับว่าทำไมบริษัทเนี่ยถึงจะต้องทำแบบครบวงจรในลักษณะที่ทำอยู่วันนี้
โอเค โอเคได้ครับผมบอกอย่างนี้แล้วกันก็คือวันเนี้ย เราอยากจะสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจที่เราสร้างที่เราส่งมอบนะฮะเพราะว่าธุรกิจ vending machine หรือธุรกิจค้าปลีกอัตโนมัติเนี่ยหลักๆเนี่ยเราให้เครื่องทำงาน เพราะฉะนั้นคือเครื่องเนี่ยที่ทำงานเนี่ยถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ยเขา ไม่สามารถที่จะใช้งานได้เนี่ยอันเนี้ยก็สะดุดเช่นเดียวกัน เราจึงทำครบวงจรในที่นี้คือเริ่มตั้งแต่ผมยกตัวอย่างนะฮะร้านสะดวกซักเนี่ยเรามีทีมให้คำปรึกษานะฮะตั้งแต่เริ่มเลยว่าจะ ลงทุนด้วยงบประมาณเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่าที่สุดนะฮะหลังจากนั้นเรามีทีมสร้างร้านนะฮะและลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมนะฮะในการสร้างร้านได้ตั้งชื่อแบรนด์ได้เองเราไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นแฟรนไชส์หรือชื่อของเราเท่านั้น ลูกค้าบางท่านมีทีมก่อสร้างของตัวเอง มีทีมตกแต่งของตัวเอง อันนี้เราเปิดกว้างเลยฮะทำงานร่วมกับเราได้เลยนะฮะเราทำงานร่วมกับทีมโปรเจกต์ของเราได้เลยนะฮะหลังจากสร้างร้านเสร็จแล้วนะฮะมีแพ็กเกจอะไร แนะนำกันเรียบร้อยหมดแล้วเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการสร้างร้านแล้วก็เปิดร้านนะฮะการเปิดร้านเราก็ไม่ได้ ให้ลูกค้าเปิดแบบเรามีทีม marketing ช่วยเปิดร้านทำคลิปวิดีโอช่วยโปรโมทให้คนแถวนั้นรู้เลยว่าร้านเนี้ย ได้เปิดแล้วนะฮะมาทดลองใช้กัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยฮะว่าหลังจากทำ ร้านสร้างเสร็จแล้วจะไม่มีลูกค้าหรือว่าทางบริษัทจะไม่ได้ support อะไร หลังจากนั้นฮะเราคาดหวังว่าความสำเร็จของการร่วมธุรกิจกับทางลูกค้าเนี่ยคือลูกค้าจะต้องประสบความสำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงใส่ใจนะฮะ หลังบ้านก็คืองานบริการหลังจากนั้นนะฮะเรามีทีมที่วิ่งตลอด ทั่วประเทศนะฮะตอนนี้ก็คือเราดูแลทั่วประเทศได้นะฮะแล้วก็ ทำ เครื่องที่อยู่ในร้านต่างๆนะฮะช่างของเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลบำรุงรักษาซ่อมได้หมดเลยนะฮะเพราะว่าจะเห็นว่าเราเนี่ยสร้างร้านแล้วก็มีเครื่องต่างๆที่เรา support ในร้านไม่ว่าจะเป็นเครื่องแลกเหรียญนะฮะเครื่อง vending machine เครื่องซักผ้านะฮะรวมถึงเครื่องสแกนต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีและรองรับในอนาคตที่เราจะส่งมอบเพิ่มเติมขึ้นอีกเพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเวลาช่างเราเข้าไปที่ร้านของคุณเนี่ยฮะคือเขาสามารถที่จะบริการให้ครบวงจรเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ทำธุรกิจแบบ smart ได้เลยฮะคือเรียกเราที่เดียวเลยไม่ต้องไปวุ่นวายในการบริหารจัดการร้านนะฮะแล้วก็สามารถที่จะโฟกัสกับอย่างอื่นได้อันเนี้ยทำให้ทางเราเนี่ยคำนึงว่าเราต้องทำครบวงจรนะฮะเพื่อที่ทางคู่ค้าหรือว่าทาง partner ของเราเนี่ย มีความ smart มีความยั่งยืนเกิดขึ้นครับ
โอเค ในเมื่อคุณชานะครับก็พูดถึงเรื่องร้านสะดวกซักมาขนาดนี้นะฮะก็
ครับ
ผมมีคำถามที่รวบรวมมาจากลูกค้าหลายๆท่านนะฮะอยากจะมาสอบถามกับทางคุณชานะครับอยากจะให้ช่วยตอบคำถามเหล่านี้สักนิดนึงเนาะมันก็เป็นคำถามที่เราได้พบได้บ่อยๆจากลูกค้ามานะคำถามแรกสำคัญที่สุดนะที่เจอกันบ่อยที่สุดเลยคือการลงทุนร้านสะดวกซักสักร้านหนึ่งเนี่ยระยะเวลาการคืนทุนครับคุณชา
ครับ ครับ โอเค
มันจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานสักขนาดไหนกัน
คำถามนี้ต้องบอกว่า Popular นิยม
ถูกต้อง
มากสุดๆละเป็นคำถามเปิดเลยด้วยซ้ำนะฮะก็คือโดยเฉลี่ยที่ผมเก็บสถิติมานะฮะการลงทุนร้านสะดวกซักนะฮะคือเขาก็จะมีหลายแพ็กเกจหลาย
ครับ
range นะฮะปกติแล้วเนี่ยที่ผมเก็บมาเนี่ยจะคืนทุนอยู่ในระหว่างนะฮะ 1.8 ปี ถึงโดยประมาณ 3 ปีนะฮะทั้งนั้นทั้งนี้นะฮะมันขึ้นอยู่กับว่า location นั้นด้วยมันขึ้นอยู่กับร้านนั้นด้วยนะฮะทีเนี้ยก็คือสามารถที่จะนัดพูดคุยกับทางทีมที่ปรึกษาเราได้นะฮะว่าทำเลเนี้ยเหมาะจะลงทุนไซส์ไหนเหมาะจะ ลูกค้าน่าจะมาอยู่ประมาณไหนนะฮะแล้วเราก็จะคำนวณให้ด้วยว่า ระยะเวลาการคืนทุนเนี่ยถ้าลงไซส์นี้เนี่ยคืนทุนอยู่ประมาณนี้เหมาะกับประมาณนี้นะฮะลูกค้าเนี่ยรับได้ไหมที่ระยะเวลาคืนทุนประมาณนี้ถ้ารับได้เนี่ยก็ kick off ก็เริ่มทำธุรกิจกันนะฮะก็อยากจะแนะนำถ้าใครมี คำถามหรือว่ามี location หรือไม่มีสงสัยตรงไหนนะฮะทีมที่ปรึกษาเราช่วยได้นะฮะเรียกเข้ามาได้เลยครับผม
โอเค ในเมื่อเรามาพูดถึงเรื่องของระยะเวลาการคืนทุนนะฮะสำหรับคำถามที่ต่อไปนะฮะที่จะไม่ถามไม่ได้อะคุณชาก็คือว่า
ครับ
เรื่องของต้นทุนในการซักอบแต่ละครั้งนะฮะรวมไปถึงผลกำไรที่ลูกค้าจะได้รับนะฮะในการประกอบธุรกิจลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
โอเคได้ครับก็โดยส่วนต้นทุนนะฮะต้นทุนเนี่ย ส่วนหลักๆเลยใหญ่ๆก็จะมีเรื่องของค่าเช่านะฮะค่าแม่บ้านที่เราเรียกกันว่า Fixed Cost นะฮะที่เราต้องจ่ายทุกเดือนอยู่แล้วนะฮะอันนี้จะเป็นต้นทุนที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ต้นทุนที่ ผกผันนะฮะก็คือซักมากกำไรมากนะฮะซักน้อยอบน้อยก็กำไรน้อยก็คือต้นทุนค่าไฟค่าน้ำค่าแก๊สนะฮะ แปรผันกันไปทีนี้ค่าเครื่องอบบางรุ่นเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยก็จะเป็นระบบไฟฟ้าบางรุ่นบางยี่ห้อก็เป็นระบบแก๊สแตกต่างกันไปนะฮะโดยที่ทางเราเนี่ยได้ เก็บสถิติแล้วนะฮะในการตั้งราคาทั่วไปนะฮะแล้วก็ในกำไรในต้นทุนที่เรียกว่าค่าน้ำค่าไฟทั่วไปนะฮะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยค่าซักเนี่ย ต้นทุนเนี่ยหักต้นทุนออกนะฮะกำไรเนี่ยกำไรต่อรอบเนี่ยก็จะอยู่ที่36บาทต่อรอบ ถึง59บาทต่อรอบโดยเฉลี่ยนะฮะโดยเฉลี่ยส่วนเครื่องอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือแก๊สนะฮะกำไรต่อรอบนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ31บาท ถึง50บาทโดยเฉลี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ อัตราของค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นสถิตินะ เดือนธันวานะฮะปี 2566 นะฮะอาจจะมีขึ้นลงนะฮะอันนี้ต้องดูทางไอ้นี่ด้วยตัวต้นทุน ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงในอนาคตด้วยครับ
โอเคมาถึงตรงนี้นะฮะสำหรับ บางท่านนะครับที่เขาสนใจอยากจะเปิดร้านแล้วเนี่ยครับคุณชา เรื่องของการที่เราจำเป็นที่ต้องขออนุญาตอะไรกับทางราชการไหม
ครับ
นะฮะแล้วก็จะต้องเตรียมเอกสารอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
โอเคครับโดยปกติทั่วไปนะฮะการขอเอกสารต่างๆนะฮะก็จะมีหนึ่งเลยนะฮะทุกร้านจะต้องไปจดก็คือ ธุรกิจที่ประกอบเกี่ยวกับ อันตรายต่อสุขภาพอันนี้โดยทั่วไปร้านค้า ร้านอาหารอะไรพวกนี้ก็จดกันเหมือนกันนะฮะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใบทะเบียนพาณิชย์ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ฮะส่วนเรื่องของการจดนิติบุคคลอะไรพวกนี้ก็ต้องดูรายได้อีกทีหนึ่งว่าต้องทำในรูปแบบหจกหรือบริษัทต่อไปไหมถ้ารายได้สูงเกินอัตราที่กำหนดก็อาจจะต้องทำตาม ที่รัฐบังคับให้จดเป็นบริษัทจำกัดหรือว่าหจกต่อไปฮะก็ต้องดูรายได้ด้วยครับผม
โอเคนะฮะเราก็เคลียร์กันเรื่องของการขออนุญาตละนะฮะคุณชาว่าเรื่องของเอกสารอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็มันจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าไงอะคำถามยอดฮิตนะครับคุณชาที่ลูกค้าเขาสอบถามเข้ามาจำนวนมากเลยคือว่าเรื่องของเครื่อง
อ่าครับ
Home Use นะครับเครื่อง Commercial รวมไปถึงเครื่องอุตสาหกรรมทำไม3เครื่องประเภทนี้ราคามันแตกต่างกันมากจังเลยครับคุณชา
โอเคครับผมอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตจริงๆนะฮะถามมา เกือบทุกคนเลยนะฮะก็จริงๆ เครื่องซักผ้าเนี่ยก็มีอย่างที่เรารู้กันก็คือมี3ประเภทนะครับความแตกต่างเลยเนี่ยหนึ่งคือเครื่อง Home Use ชื่อบอกชัดเจนนะฮะHome ก็คือบ้านนั่นเองก็คือเหมาะกับการใช้งานภายในบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นเครื่องประเภทนี้คือจริงๆเขาออกแบบมาเพื่อใช้ภายในบ้านอยู่แล้วจะไม่สามารถที่จะใช้งานแบบทนไม้ทนมือหรือใช้หนักๆรอบเยอะๆหรือเครื่องอบเนี่ยประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยก็จะเหมาะกับในบ้านนะฮะที่อาจจะไม่ได้แบบว่า ใช้งานรอบต่อเนื่องอะไรอย่างนี้นะครับผมส่วนอันที่2เนี่ยก็คือเป็นเครื่อง commercial นะฮะ commercial เนี่ยก็จะเริ่มที่จะเหมาะใช้งานเชิงพาณิชย์มากขึ้นละ ก็ตัวเนี้ยเขาก็จะออกแบบมาเริ่มที่จะมีการใช้งานแบบทนทานมากขึ้นนะฮะใช้งานรอบเยอะๆต่อๆกันได้นะฮะ รอบการซักเร็วขึ้นอบเร็วขึ้นประสิทธิภาพเยอะขึ้นมากกว่า Home Use ละเพราะฉะนั้นเครื่องตั้งแต่ Commercial เนี่ยเขาก็จะออกแบบให้รองรับการที่จะเปิดร้านบริการสาธารณะละหรือ Self Service ละก็คือบริการตัวเองละเริ่มมีช่องหยอดเหรียญเริ่มมีอะไรพวกนี้ละนะฮะอันนี้ก็จะเป็น แบบของเชิงพาณิชย์นะฮะ ส่วนสุดท้ายก็คือเครื่องอุตสาหกรรมนะฮะจริงๆเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ย ผมแบ่งเครื่องอุตสาหกรรมเป็นอีก2ประเภทแล้วกันนะฮะก็คืออุตสาหกรรมแบบ commercial กับอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมจริงๆนะฮะ เครื่องอุตสาหกรรมแบบที่เป็นอุตสาหกรรมจริงๆก่อนอันเนี้ยเราจะแทบไม่เห็นเลยเพราะเขาจะอยู่ในโรงซักขนาดใหญ่ โรงพยาบาลที่ต้องซักผ้าเยอะๆเป็นปริมาณเยอะๆเครื่องใหญ่มากครับเครื่องบางเครื่องเนี่ยซักเป็นอุโมงค์เลยก็มีในโรงพยาบาลหรือโรงซักผ้านะฮะอันนี้เราแทบไม่เห็นเลยนะครับ แต่ที่เราใช้เครื่องอุตสาหกรรมที่เราเห็นแล้วก็มีตอนนี้มีเยอะมากนะฮะเริ่ม เยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็นิยมมากขึ้นเรื่อยๆด้วยอัตรา การมาใช้บริการร้านแบบนี้เพิ่มขึ้น เยอะมากนะฮะก็คือเครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมที่เป็น commercial อุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์นั่นเองเราจะเห็นเครื่องที่เป็นหน้าตาสแตนเลสนะฮะ สามารถหยอดเหรียญด้วยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ต้องสแกนได้ด้วยนะฮะ อันเนี้ยก็จะ เป็น เครื่องอุตสาหกรรมที่เป็นเชิงพาณิชย์ หรือเราก็เรียกรวมสั้นๆเลยก็คือเครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมร้านซักผ้าอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับก็อายุการใช้งานเนี่ยของพวกนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะฮะเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยซักผ้าอุตสาหกรรมนะฮะก็คือจะอยู่ที่10ปีนะฮะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยอย่างที่ต่างประเทศนะฮะหรือว่าที่ผลวิจัยเก็บมานะฮะ มันสามารถอยู่ได้มากกว่า10ปีอีก
ครับ
นะฮะบางร้านเนี่ยคือ ถ้าเทคโนโลยีไม่เปลี่ยนเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่ บางร้านนี่คือแบบเครื่องเขาแบบ เขาไม่มีเทคโนโลยีใหม่ละแต่เครื่องยังใช้ได้อยู่นะ
ครับ
เขาก็เปลี่ยนเครื่องเป็น replace เครื่องใหม่เพื่อเหมือนทำให้ร้านเนี่ยมีเครื่องที่ทันสมัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยวัสดุเขาจะ เลือกใช้วัสดุที่คุณภาพสูงมากทนทานมากอายุการใช้งานเขาจะมากนะฮะแล้วก็พวกประสิทธิภาพการซักต่างๆเนี่ยก็จะสูงมากๆเช่นเดียวกันอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีไซส์หลากหลายมากกว่าเครื่อง commercial นะฮะเพราะฉะนั้น การใช้งานที่อยู่ ตามหมู่บ้านอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดเนี่ยที่เรานิยมเปิดกันก็เลยนิยมเป็นเปิดอุตสาหกรรมเพราะว่ารองรับ กลุ่มคนได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นบ้านหมู่บ้านคอนโดอพาร์ตเมนต์รองรับได้หมดเพราะมีเครื่องหลากหลายนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างกันกับเครื่องแต่ละประเภทครับ